รับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับรับซื้อเหรียญละ สองพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับดูง่ายๆเลยนะครับดูแค่นี้นะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับใครหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสองแบบนี้นะครับยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ต้องเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเท่านั้นนะครับผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ สองพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับย้ำนะครับต้องย้ำนะครับเพราะว่าส่งเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสี่สองให้ดูเยอะมากนะครับไม่ใช่เหรียญห้าสิบนะครับต้องเป็นยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองแบบนี้นะครับรับซื้อเริ่มต้นที่ สองพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับใครมีถ่ายรูปชัดๆส่งมาได้เลยนะครับหรือว่า ใครที่สะดวกติดต่อทางไลน์นะครับนี่นะครับถามกันมาเยอะนะครับว่าขอไลน์ได้ไหมขอไลน์ได้ไหมเนี่ยนะครับเอาไปเลยนะครับแต่ว่าขอเป็นเหรียญที่ผมรับซื้อเท่านั้นนะครับเหรียญที่ไม่ได้รับซื้อยังไม่ต้องส่งมานะครับนี่นะครับคลิปนี้ยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สองเหรียญละ สองพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับ